ผมให้หน่อย
เอาจับไว้จับไว้ เยอะๆไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยังระบาดนี่ไม่ยังอ่ะ
แถวกูสิยังวะเนี่ยไปปล่อย
โอ้ ยไม่ได้เอาไหนเราแบบนี้เนาะ
อยู่จะปล่อยสิลูก
หนูดีมางานวันเด็กค่ะ
มามาได้อีกแล้วไปกันเลย ไปเดินเข้าไปเลยเขาต่อคิวทำอะไรกันเนี่ย
กินที่บางจ้ะ
จะไปกินวิบากกับเขาเหรอ โอ้ไปไปไป อ่ะเดินเดินค่ะ
จะเล่นน่ะ
ทำนี่แหละอยู่นั่นแหละ งานวันเด็กครับหมู่บ้านพระปิ่น สิบสอง ของกินเยอะแยะเลย โอ้ยเนาะ
คือเขาพี่น้องวันเด็ก
โอ้ย มันก็ว่าเตรียมยศเลยครับ
เป็นยังไงลูกเสียเนาะ
คือว่าได้ส่งเออ
คงหาว่าพ่อยังวะ
ลูกเสียยังไงมันข้างหลังก็เป็นยุวากาชาติ
ฮะ
โทษบ่
อันเอามาใช้กันเมื่อช่วงนี้
แบบไหนอีก
เสียงแซ่บๆกูเด้ง
เออ เป็นยังเจ็ดมีเจ็ดมี โทษครับโทษโทษครับโอ้ยมาหากินตะล่งท่านครับช่วงนี้ เด็ก
เส้นมีเบิร์ดครับ
มีเบิด
เส้นเล็กมีไหมครับ เส้นเล็กก็เบิร์ดครับเส้นเล็กเบิร์ด
เดี๋ยวเลย ว่ามัน
เส้นมาม่าเส้นมาม่าผมมีครับ
น่าน่าที่มีวันเด็กทุกมื้อ
อืม
ประหยัดค่ากับข้าว
โอ้ยประหยัดแล้วเนาะ มือนี้ก็สิแล้วแรงคือเขา
เดี๋ยวเรื่องนี้คือเขาวันนี้ ไอ้นะครับลงท่านมาครับ
ต้องทานต้องทานต้องทานยาวได้พี่น้อง้เด้อ
โอ ยก๋วยเตี๋ยวโกเด้งครอบครัว
คุณเอ๋คุณเอ๋
คุณเอโอ้ย
เอาอันผมเอาตัวมันง่ายกูเป็นน้ำเป็นน้ำเป็นน้ำ
คนโลว่ะน้ำคนโลว่ะ
เออคุณโหลคุณโหลน้ำคุณโหลน้ำเออ
น้ำบักคัก
เชียงดื่มกับมีนี่ไม่มี
ว้าวนี่ยังเนี้ยมาบอก
มีมีพูดพูดใช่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 ลายแล้ว ทางเชียงดื่มมีนี่ไม่นี่
เนี่ยแท้
ของเด็กลอยโยงใหญ่ต่อ
ถือเอาไปถือเอา
ลูกชิ้นเบิด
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 เพราะเป็นยังมันไปเอาลูกชิ้นข้างไหน
หอมเจียวก็เบิดหอมเจียวก็เบิด ไม่ใช่แนวเบิดเบิดใช่กันเถอะ
ไปยังไงจะได้กินละบาด
ครับเส้นหมี่ขาวครับ เออไปคุยประตูนรก คุยประตูนรกแล้วเดี๋ยวเราไปใส่
ว้าว
ย่างตาย
ลูกเสียเขาว่าดอกโต๊ดอยู่วะพร้อมนี่แม่
เออ อยากเช็ดครับเนี่ย ก็เรียกว่าหยุดเพิ่นสักวันสักวัน ครับครับ รักษาชีวิต
รักษาชีวิ
แต่ว่ามื้อนี้ก็
มาเป็นใจบ่ยั่งแต่หยังกันยังไง
เมื่อวานตั้งแต่วันเด็กมาดีๆเลยแม่ บ่
เออ
น่ะ
เอาพี่น้องครับติดตาม อี พี ต่อไปครับบรรยากาศงานวันเด็กนะครับวันนี้ พระปิ่นสิบสองครับ เอาหากินได้ครับวันเด็กครับพี่น้องครับประหยัดค่ากับเขาวหลายมืออยู่ครับ ย่างเดียวพี่น้อง อีหยังที่เกิดก็แล้วแต่ กินซะก่อน หุบหุบเอ้าหุบ ความสนับสนุนครับพี่ครับ ชนะไหม
อันชนะรอบว่าอันผู้ชายขอแก้มือ
อ๋อ
ผู้ชายว่าต่อให้ผู้หญิงสิบห้าต่อสิบหกบาทที่นี่เปลี่ยนไหม
รับตังรับตัง
สิบหกต่อสิบหกจำกันก็จะแพ้
เฮ้ยเก่งจังเลยกีฬาชักเกยอ
เดี๋ยวใส่ไงสิมา
ไหนดูมือดิดูมือดิโอ้โห มือขวบุกลูกคนพ้องเลย
เออบ่เว้ย
อาเก็บข้าว
น้าหนูยังแบบนี้เลย
โอ้โห
เออ
แต่แรงไม่ออกแต่หน้าแดงเฉย
เออหน้าแดงแห้งบ่
หน้าแดงก็ดูแหลก
เออ
ต้องทานน้ำ ทานน้ำเด็กๆวันนี้
นี่ ต้องมาดูนี่แล้วมาดู
เดี๋ยวก่อนเข้าแถวค่ะเข้าแถวค่ะ เอาไปตักน้ำช่วยพี่มิลินกับลุงนมด้วยนะ เข้าแถวค่ะเข้าแถวค่ะ นี่นะครับวันเด็กนะครับเอ๊ะเป็นยังไงลูกพี่
แขนแตกบ้านครับผม
มา มาคืองูจงอางเลย
บาบบาบน้ำแค่สามหมื่นนะครับ
เก็บเก็บมาแล้วแตกเลย
ว่าพระสมเด็จเนาะ
เอ๊ะ
ว่าพระ
แตกเหือบ
เอ๊ะแปกระถินเสือเกี้ยมไหมอาจารย์เนี่ย
อาจารย์ ท่านแม่นผมผ้าเหลืองนี่เป็นพระสมเด็จตกเจ็ดเลยนี่
เอ้ยบอก
พระสมเด็จตกเลยนี่ตกน่าจะพระกูพระกู
โอ้
อาบน้ำสามหมื่นเนี่ยนี่หนาวกับหนาวโหด
ว่าเกิดมาผมบ่เคยเห็นคนยังเท่ขนาดนี้วะ
เป็นไง
พอจะไปถามเธอจักบาทอยู่
อ๋อ
หมอใช้แว่นตานางอยู่ไหนเห็นบ่
ว่า
เออ
เฮ้ยกันน่ะ
แว่นตานี่นะ
โอ้แม่งโคตรเท่อะโอ้ย
ได้เหรอ
อ่าโอ้
โคตรเท่เลยว่ะ
ธรรมดาตัวนี้ มันก็ยังมีน้ำดากสิบล้อเนี่ย
เออมัน นี่แหละเชกูวาราเมืองไทยเขาก็มีพี่น้องนี่แหละเชยังไม่ตายเขาอยู่ไทยเขาสิเบิ่งจักบาทก่อน ผมมักเกบอกว่าอาจารย์ มักตรงทรงผมเนี่ยทรงผมเล่าเนี่ย
เออ เออเป็นอย่าง
มันเท่เขาจะถามจะพอเดียวว่า มันพอ
ควาย
ยาชผมจะเชื่ออยู่มันแบบยั่นขึ้นเนี่ยแบบคล้ายๆเสกโลโซ่นะ
เออ เออ
แต่ว่าขึ้นมาดีว่ะ พี่น้อง
เออ
เลแบน
ป้าที่โท
เลแบนนะครับ โอ้ยอย่าพี่น้องอย่าจะดูใส่ของแท้ได้ครับ
ไม่ธรรมดา
มามาขอเบิ่งเวียนหน่อยได้ไหม ขอขอเบิ่งยังไงวะ
ป้าที่
โว้รุ่นนี้ว่าอายุถอดได้เลย
รุ่นไหน
รุ่นขวาหู
ฟังหูพร้อม
เออขวาหู โอ้ยขาแว่นขวาผมมันเกี่ยวบ่ว่าได้
มา
Made in Italy
เออ
คนให้ใส่เด้อให้หน้าใส่ได้หวานนี่เด้อ
เออ เออโอ้ใส่เข้าไปเขาก็เทกันตลอด โอ
อุ้ยเจียดชาติจังเลย
้ ไอ้กับน้องบอก
ไอ้กำลัง
อ่ามึงมา
โอ้ ผมถือแขนคนลูกอย่างยากปะ
เออ เป็นยังแข็ง
ว่าเป็นน้ำแทง สุดยอดเลย
เอออย่างทีเอ้า
เอ้าขอบคุณน้องนุ่งหลายๆครับเออมาน้องมาเที่ยววันเด็ก
ขอบคุณหลายๆบักหลาคำแพง ซื้อหยังก่อนซื้อหยังก่อน
ต้องคุณ เต้น้องเต้น้องเต้
โอ้ พี่เต้สุดหล่อ
อันนาเพราะเป็นหยังได้มาบนบนอาบน้ำพี่น้องไปเป่าไปอาบน้ำเขาจังหวะกลุ่มเป่ามือ ทุบหลุยปัวเลยเลยพี่น้องน้ำตายังเต็มอยู่พี่น้องเลย
ยางรอแล้ว
เอา ขอบคุณน้องหลายๆเออ
อ่าเอา
เออยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาเงินเศร้าให้น้องเลยนะ รู้จะไปซื้อยาสูบเลยล่ะ
เออ
นี่จะบอก นี่หนุ่มเนาะจะไปซื้อยาสูบเลยเหรอ
เออเป็นยังไงบาทนี่
ฮะ
เป็นยังไงบาทนี่แบงค์ยี่สิบบ่มีจังไงบาทขอบ่เกี่ยวนะบาทนี่
มีเรียนมีเรียน
กิจกรรมดีๆนะครับเด็กๆเอาขยะ เอาขยะมาแลกรางวัลนะครับหลังจากงานวันเด็กเรานี่เป็นกิจกรรมดีๆมากเลย นี่เด็กๆก็จะเก็บขยะนะครับ
อันนี้บนหลายรอบแล้วนะนี่
เก็บขยะครับ
อาดูนี่อาดูนี่รับตังค์ลูก
อ่ารับตังค่ะโอ้ยก็ต่อแถวมา
วนด้วยมีวนด้วย
โอ้ ดีดีครับ กิจกรรมดีมากนะครับ นี่ให้เด็กรู้จักเก็บขยะนะครับ แล้วก็ให้รางวัลเขา นี่ลานสนามจัดงานนี่สะอาดสะอ้านไม่มีขยะเลยครับผม เยี่ยม ไปค่ะ เอ๊ะว่าจังแต่บาทนี่
อันให้พ่อถามจะค่ำเนี่ยล่ะ
เออ
มันสร้างไหนตัดให้ล่ะนี่ ฮะ มันส่งหยังเนี่ยอาจารย์ กูมาเหลียใจน้ำเนี่ย
โอ้ย อ่าส่งข้าวประกวดส่งข้าวประกวด โอ้ยจะกระเยอะกับแพ้ผู้หญิง ไม่ได้เดี๋ยวท้องแดงเดี๋ยวท้องแดง เออ เออกินไม่ได้กินไม่ได้ อ่านะครับกิจกรรมดีๆนะครับ สัมพันธ์ไมตรีจิตเชื่อมสองพระปิ่นสิบสองนะครับผม มวนครับพี่น้องครับ นักร้องหลังตู้
เอามากินหลังตู้เวทครับ
มองมันอยู่หลังกำแพงพี่น้อง ตู้เบียดทันไม่ได้คุณผู้ข่อยนั่งอยู่ทางหลังพี่น้องเบียดคือออกหลังหลายแต่เพิ่นว่า
ข้างหลังมวนกับข้างหน้า
ตอนนี้เรามาแคมปิ้งที่เขาใหญ่กันนะครับ บรรยากาศใครโอ้แต่ว่ามุมตึกเขามาสร้างตึกแต่ตอนไหนครับ
เขาสั่งแล้วบางเดย์ครับบางปีกว่าครับ
โอ้ ไม่ได้แกล้งเราเจตนาล้วนๆเลยอะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อันนี้บรรยาบรรยากาศที่ไหนครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวดิ
อาจารย์บรรยากาศที่ไหนครับนี่ครับ เขาใหญ่ป่ะครับเขาใหญ่คือกลางเต้นครับ งานมีงาน โอ้มีงานงาน festival นะครับ ไอ้ก่อไฟทำอะไรครับอาจารย์ครับ โอ้ย่างหมูนะครับ นี่ป๋าเรา ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โอ้โหนะครับ ป๋าบอกต้องเอาให้สุด
บรรยากาศดีบรรยากาศดีบ้านเฮา
อันนี้อยู่ร้านลาบป่ะครับ
ร้านลาบครับเปิดร้านลาบไม่ฝากกันด้วยครับ
ร้านลาบป่ะครับ
ลาบคาบ บ่แม่นลาบยโส บ่แม่นลาบอุบลอันนี้ลาบคาบ ลาบคาบ
เรือบนเรือแล้ว ย่างหมูนะครับว่าเป็นจี้หมู
เออ